ทางด้านการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนครเชียงรายเกมส์ก็มีพิธีปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับ การแข่งขันกรีฑาสูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายวันสุดท้ายวิ่ง หกสิบ เมตรชายและหญิงจัดขึ้นเป็นปีแรกและจำกัดให้นักกีฬาที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้น คุณตาสว่างจันพรามวัย หนึ่งร้อยห้า ปีจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรีลงวิ่งเพียงคนเดียวในช่วงรุ่นอายุนี้ทำเวลาได้ สิบเก้าจุดแปดสี่ วินาที คุณตาสว่างจันพรามก็คว้าเหรียญทองที่ ห้า ปิดฉากนครเชียงรายเกมส์หลังจากก่อนหน้านี้คว้าไปแล้ว สี่ เหรียญทองจากทุ่มน้ำหนักขว้างจักรวิ่ง ร้อย เมตรและพุ่งแหลน หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันได้มีพิธีปิดนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายมอบรางวัลให้แก่นักกีฬาและทีมชนะเลิศคว้าเหรียญทองได้มากที่สุดก็คือนักกีฬาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาทำได้ เจ็ดสิบสี่ เหรียญทองครับรางวัลนักกีฬาต้นแบบสุขภาพชายเป็นของพันเอกนิพนธ์สุดใจธรรมจากทีมลำปางฝ่ายหญิงนางกัลยาแก้วประเสริฐจากทีมลำปางครับส่วนรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมชายได้แก่ ดีใจจุมปารุ่นอายุ เก้าสิบห้าถึง เก้าสิบเก้า ปีนะครับจากกรีฑาผู้สูงอายุเทศบาลนครเชียงราย คว้าไป หก เหรียญทองทำลายสถิติประเทศไทยรายการวิ่ง สี่ร้อย เมตรด้วย นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงเป็นของสมสง่าบุญนอกรุ่นอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปีทีมหนองบัวลำพูคว้าไป เจ็ด เหรียญทองและทำลายสถิติทวีปเอเชีย สาม รายการด้วยนะครับจากนั้นมีพิธีมอบธงการแข่งขันให้กับเจ้าภาพครั้งต่อไปในครั้งที่ สามสิบ จะจัดชิงชัยระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับที่จังหวัดราชบุรีครับ